ยุ้ยค่ะ
แพ้ค่ะ
หยกค่ะ พบกับพวกเราในรายการสาระ
สาระห้านาที
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับหยกนะคะ ในรายการสาระ ห้า นาที วันนี้หยกก็จะมาพูดถึงเรื่องอาการปวดกรามนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราจะทำได้ด้วยตัวเองนะคะ ก็บางคนก็อาจจะมีเคยเจออาการปวดกรามบ้าง บางคนเคี้ยวน้ำแข็งเนาะ เคี้ยวลูกอมอะไรเงี้ย ก็อาจจะบางคนอาจจะรู้สึกแบบเคี้ยวเสร็จแล้วปวด หรือบางคนแบบนอนกัดฟัน อ่ะ พอพวกมีอาการนอนกัดฟันหรือการเคี้ยวที่เคี้ยวที่ค่อนข้างแรงอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้กล้ามเนื้อมันมีการตึง มีการเกร็งได้ ซึ่งกล้ามเนื้อที่วันนี้เราจะมาคุยกันก็คือกล้ามเนื้อที่อยู่ด้านข้างกรามนี้นะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อที่อยู่ตรงขมับ ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่ในการ กัดฟัน กล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่ในการปิดปากนั่นเองนะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามีอาการเกร็งเนี่ย มันจะทำให้เกิดอาการปวดรอบๆ หรือบางคนปวดเข้าหูได้ หรือบางคนปวดฟันได้นะคะ ก็ ไอตัวนี้เราก็จะสามารถนวดคลายแล้วก็เอ็กซ์ไซส์เพื่อทำให้มันคลายตัวรวมถึงเพิ่มการเคลื่อนไหวของกรามได้ บางคนปวดมากจนอ้าปากได้ไม่สุดอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เราจะเริ่มกันเลยนะคะ กล้ามเนื้อมัดแรกจะเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ด้านข้างกราม เราจะสามารถคลึงนวดได้ อ่ะเดี๋ยวลองหันข้างนะ แล้วก็ค่อยๆนวดอย่างนี้ ได้ ก็ คลึงเบาๆค่ะ แต่ถ้าเกิดเราเจอจุดไหนที่เรามันตึงมากเราอยากจะเน้นก็กดค้างไว้ได้นะคะ แล้วก็ผ่อน แล้วก็ไปนวด ต่ออย่างเงี้ย ทำได้สักประมาณ สองถึงสาม นาที แล้วก็นวดไปเรื่อยๆ อ่ะ เพื่อผ่อนการตึงนะคะ ทำทั้งสองข้างเนาะ รวมถึงข้างบนเนี่ยเราลอง ลองกัดฟันแน่นๆค่ะ มันจะมีกล้ามเนื้อที่มันแบบมันนูนอยู่ใต้นิ้วอย่างเงี้ย ให้เราเอามือกดได้ เวลากดมันจะจี๊ด บางคนจี๊ดลงฟัน หรือบางคนมันก็จะตื้ออยู่ข้างขมับอย่างเงี้ยค่ะ กดเพื่อลดความตึงจนเรารู้สึกผ่อนคลาย กล้ามเนื้อตรงขมับเนี่ยบางทีมันทำให้รู้สึกตาพร่าได้นะคะ บางทีแบบ ลองถ้ารู้สึกว่าตาพร่าลองกดตรงกล้ามเนื้อข้างขมับดูมันก็จะเบาลงนะคะ อ่า ลองดูได้ อันนี้ก็เป็นสองท่าในการนวดคลายกล้ามเนื้อรอบๆฟัน รอบๆกรามนะคะ ส่วนการออกกำลังกายเนี่ยสำหรับบางคนที่ มีความตึงมากหรือว่าเจ็บมาก เราจะเริ่มจากการเทคนิคการผ่อนคลายกล้ามเนื้อรอบกรามก่อนได้นะคะ เริ่มจาก ให้ เราอ้าปากโดยที่เราเอาลิ้นดันเพดานอ่อนไว้นะคะ ถ้าเราอ้าปากจนมันโดยที่เพดานเอ่อลิ้นไม่ยังแตะเพดานอ่อนอยู่แสดงว่า มันไม่ได้อ้าปากเยอะเกินไปก็ใช้แค่นั้นพอ แล้วเราลิ้นดันไว้ แล้วเราก็อ้าปากน้อยๆค่ะ ค้างไว้ ห้า วินาทีนะคะ ก็ทำซ้ำสิบครั้ง ค่อยๆทำ พอเราอ้าปุ๊บ ค่อยๆหุบเบาๆ เดี๋ยวลองดู ทำช้าๆนะคะ เอาแค่เราไม่รู้สึกการเจ็บอันนี้เพื่อช่วยรีแลกซ์กล้ามเนื้อที่มันอยู่รอบๆกรามนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่ามันขยับได้น้อยแต่ว่าไม่ได้มีอาการเจ็บอะไรมาก สามารถลองอ้าให้มากขึ้นได้ แต่ทำช้าๆนะคะ สิบครั้ง พอเราอ้าลงใช่ไหมคะ เราก็จะมีการฝึกเคลื่อนไปด้านซ้ายด้านขวาอย่างนี้ อ่ะ แล้วก็ไปฝั่งขวาบ้าง ก็ทำดูนะคะ สิบครั้ง สองเซต แล้วนอกจากจะมีซ้ายขวายังมีด้านหน้าอีก อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองหันข้าง ค่อยๆไปช้าๆเอาที่เราไหวไม่ต้องฝืนมากค่ะ อ่ะ เหมือนกัน ก็สิบครั้งเหมือนกัน ก็ลองดูนะคะว่าใครทำแล้วเป็นยังไง แต่ถ้าเกิดว่าทำพวกนี้แล้วมีอาการมากขึ้นเนี่ย เราจะต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะคะ บางคนสามารถใช้ อ่า จริงๆไม่ใช่ทุกคนสามารถลองเอาแผ่นเย็นหรือแผ่นร้อนประคบเพื่อลดอาการปวดอาการเกร็งได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครทำแล้วมีปัญหาอะไรก็ต้องปรึกษาคน เอ่อ ผู้เชี่ยวชาญแหละว่าบางทีอาจจะทำเยอะเกินไปหรือว่าอาจจะยังไม่เหมาะกับเราในขั้นตอนนั้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลองทำดูนะคะว่าทุกคนทำแล้วเป็นยังไงได้บ้างนะคะ ก็วันนี้สำหรับรายการสาระห้านาทีก็ลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามตอนหน้าได้นะคะ แล้วก็วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ